สวัสดีครับเพื่อนๆผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยนะครับ คลิปนี้มาดูอะไรแปลกๆกันนะ ไม่ใช่การ cast เกมนะฮะเป็นจะเรียกว่ารายการก็ไม่ได้นะ เป็นเหมือนกับ จับเข่าคุยมากกว่านะฮะชื่อ ขอเรียกว่ารายการแล้วกัน <laughs> ชื่อรายการว่า Grean Hunter นะฮะ Grean Hunter ก็จะแปลว่านักล่าเกรียนนะครับ ไม่ไม่ใช่ว่าเกรียนนักล่านะเออแปลว่านักล่าเกรียนนะครับ Grean Hunter นะครับ ก็ เท้าความก่อนคำว่าเกรียนนี้อันนี้น่าหลายคนน่าจะเคยทราบที่มากันอยู่แล้วนะฮะก็ถ้าใครไม่ทราบก็แนะนำให้ไปดูอ่าพวกอันนี้ก็ได้ Encyclopedia อะไรพวกอะไรสารานุกรมนะหรือ วี อาร์ โซ คลิปหนึ่งเนี่ยก็มีการพูดถึงเรื่องของที่มาของเกรียนไว้เหมือนกัน ผมจะไม่พูดเกี่ยวกับเรื่องเกรียนมากก็สั้นๆเลยคืออย่างนี้ฮะ สรุปให้ฟังนะครับว่าสมัยก่อนเนี่ยเกมที่ดังที่สุดคือ Ragnarok นะสมัยนู้นเลยนะทีนี้มันมีคดีเรื่องการขายเอ็มเกิดขึ้นนะฮะก็คือ อ่าคนที่ซื้อเนี่ยก็ได้ไปทำร้ายร่างกายนะครับฝ่ายขายนะฮะจนเป็นข่าวฮือฮากันนะฮะไอ้คนเหล่านั้นผมรู้จักด้วยนะเพราะว่าอยู่ใกล้ตัวผมมากแต่ผมไม่กล้าพาดพิง <laughs> โอเคนะฮะก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ทางผู้หลักผู้ใหญ่ของประเทศเราอะครับเขาก็เลยมีการมาเคอร์ฟิวอ่านี่น่าจะจำกันได้เคอร์ฟิวไม่ให้เล่นเกมออนไลน์ทุกเกมนะครับตั้งแต่สี่ทุ่มเป็นต้นไปแต่ว่ามีข้อแม้ครับคือถ้าใครอายุเกินสิบแปดปีขึ้นไปนะครับสามารถยืนยันบัตรประชาชนตัวเองได้ที่ไปรษณีย์แล้วก็ที่อื่นๆอีกมากมายนะครับ ก็ ทำให้ช่วงนั้นเนี่ยคนที่อายุไม่ถึงสิบแปดเนี่ยออกมาก่นด่าว่าทออะไรหลายๆอย่างแสดงความไม่พอใจนะครับแล้วก็จะมีคนคนหนึ่งนะได้ กำหนดวลีของไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกอายุไม่ถึงสิบแปดเนี่ยว่าโมโวยวายโวกเวกเนี่ยว่าเกรียนนั่นเองนะครับอ่าอันนี้ก็คือเป็นที่มาย่อๆนะฮะถ้าผิดก็ขออภัยนะก็คือบางทีผมก็จำไม่ได้นะเรื่องราวมันก็นานละก็จะเกือบสิบปีแล้วมั้งเนี่ยโอเคนะฮะถามว่ารายการเราทำอะไรนะรายการเรานะครับจะเป็นลักษณะของการอ่าเล่าเรื่องเกรียนๆนะฮะและก็มีสองมีสองผ่านนะครับเล่าเรื่องเกรียนแล้วก็อีกผ่านหนึ่งคือ Grean Hunter ก็คือเราจะไปดูครับว่าคนเกรียนนะฮะในอินเทอร์เน็ตเป็นยังไงบางคนเรียกนักเลงคีย์บอร์ดแต่จริงๆผมไม่ค่อยอยากใช้คำนี้นะเพราะนักเลงเป็นอะไรที่ดูยิ่งใหญ่กว่านั้นนะฮะอันนี้มันผมเหมือนกับว่าเด็กเกรียนอะพิมพ์อะไรไร้สาระเข้ามาด่าคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยไม่ดูตัวเองอะไรประมาณเนี้ยผมก็เลยเรียกเกรียนมากกว่าไม่อยากเรียกนักเลงคีย์บอร์ดเพราะเสียสภาสถาบันนักเลงนะฮะ <laughs> ประมาณนั้นอ่าโอเคก็สำหรับอ่า ช่วงแรกก่อนนะเป็นเรื่องเกรียนของผม เรื่องเกรียนของผมมีมากมายนะผมก็ถึงแม้จะอายุสามสิบกว่าก็เหอะแต่ว่านะก็ผ่านเรื่องของวัยเกรียนๆวัยวัยรุ่นมาก่อนนะโตมากับเกมญี่ปุ่นนะฮะไม่มีเรื่องอยู่เกรียนๆอยู่หลายเรื่องนะฮะเรื่องแรกที่ผมจะเล่าคือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเร็วที่สุดเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองนะฮะเป็นเรื่องของอ่าผมเล่น .A นะก็ยอมรับแหละว่าตัวก็ไม่เก่งเท่าไหร่ก็อ่อนๆเพราะว่าเล่น StarCraft มาก่อนไงเออแล้วพอมาเจอ .A ผมงงเลยอ่ะทำไมต้องบังคับแค่ unit ตัวเดียววะอะไรเงี้ยเออมันไม่มีความหลากหลายแล้วทำให้เราแบบเหมือนสมาธิสั้นอะจดจ่ออยู่กับ อะไรอย่างเดียวแล้วก็รู้สึกกระวนกระวายเดี๋ยวต้องออกของนู่นนั่นนี่มันไม่เหมือน StarCraft ที่เราดูแบบมี power บัญชาการรบอะไรเงี้ยผมมองมาเล่น .A ปุ๊บโอ้โหตายเป็นว่าเล่นครับ ก็เมื่อวานก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือ อ่าช่วงแรกเนี่ยทีมผมคืออ่อนมากก็คือผมเล่นเลนกลางไงผมเล่น Witch Doctor แล้วคนอื่นเล่นตัวเหี้ยอะไรก็รู้คือไม่มีไม่มีเลนกลางเลยก็นั้นผมก็เลยก็อยู่เลน mid ไปโดยปริยายเลยนะแล้วก็ช่วงแรกก็นะฮะโดนลุมสกรรมกัน สามสี่ รอบนะครับ จนมี Orc Mage นะอันนี้ผมสามารถระบุชื่อแม่งได้เลยว่าผมสะใจมันเมื่อวานว่ามันมี Orc Mage คนหนึ่งอะเขาก็แบบเกรียนๆหน่อยอะบอกว่าเอ้ย อะไรเนี่ยเล่นเล่นเลนกลางหรืออ่าเป็นตัวแจกแต้มเนี่ย feed นะ feed F W E D feed ที่เขาชอบเรียกแบบตัวแจกแต้มนะฮะก็ดูพวกพวกมึงมาดิมึงมาลุมกูนี่มึงถ้ามึงมาตัวเดียวกูไม่เคยร่วงเลย <laughs> นะเขาก็ด่าใหญ่แล้วโอ้ยเกรียนนู่นเกรียนนี่สักพักหนึ่งครับก็ จะเรียกว่าหัวหน้าทีมก็ได้นะฝั่งผมมีสองคนฝั่งเขามีสามคนฝั่งเขาเนี่ยคอยสั่งตลอดนะฮะผมก็เชื่อฟังเขาเพราะว่าต้องการเป็นเป็นทีมทีมที่ดีนะหัวหน้าเขาก็สั่งว่าเฮ้ยเนี่ยให้ไปฟาร์มดิแต่ผมไม่ใช่ฝ่ายฟาร์มนะมันจะให้ตัวหนึ่งรู้สึก Anti-Mage มั้งไปฟาร์มนะครับแล้วพวกผมก็ยันกันอยู่สี่คนป้อมแตกทุกอันนะฝั่งมันแตกไปแค่ป้อมเดียวฝั่งผมแตกหมด นะฮะแล้วก็ทีนี้ Orc Mage มันก็ได้ใจใหญ่โหด่านู่นด่านี่ด่านู่นด่านี่สักพักหนึ่งครับพวกผมตั้งตัวได้นะผมก็สามารถที่จะโต้กลับได้เพราะว่าออกไอ Anti-Mage เนี่ยมันมันเก่งแล้วนะแล้วผมก็คอย stun คอยเอ่อ ulti ให้มันนะครับทีนี้พอเราจะชนะนะฮะด้วยความเกรียนของผมนะเพราะผมหมั่นไส้ไอ Orc Mage มาตั้งแต่ต้นเกมแล้วคือแม่งกวนตีนมากด่าผมตลอดเกมนะผมก็เลยไปเกรียนใส่บ้างว่าใส่มันบ้างนะหลังจากที่มันเกรียนใส่ผมตลอดผมก็ไปเกรียนใส่มันบ้างนะผมก็ไป stun มันในบ่อเลยในน้ำพุเลยมันวิ่งหนีขึ้นไปครับผมก็ไป stun มันแล้วทีนี้มันมีคนอยู่ด้วยในนั้นนะชิ่งไปชิ่งมาอยู่ผมก็ลง ulti เข้าไปในกลางดงเลยถ้าใครเล่น Witch Doctor จะรู้ว่า ulti ของ Witch Doctor คือจะวางเสาไว้อันหนึ่งและเสาเนี้ยจะยิงกระสุนออกมารัวๆนะครับซึ่ง damage ก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่แต่ว่ามันรัวมากรัวขนาดที่ว่าน้ำพุมันฮิวไม่ทันถ้าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ถึกมากนะครับก็เท่านั้นแหละครับฆ่ามันได้สามตัว <laughs> ที่ยืนอยู่ในบ่อเดินนั้นเลยนะเป็นอะไรที่สะใจมาก อ่าพอจบเกมพวกผมก็ชนะนะครับแล้วเขาก็พิมพ์บอกว่าอ่า เนี่ยด่าใหญ่เลยด่าทีมเขาด่านู่นด่านี่ด่านู่นด่านี่ผมก็พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะแต่ผมแปลให้ผมก็พิมพ์ไปบอกว่าเนี่ย อ่าคนที่ชอบด่าคนอื่นว่า noob อ่ะก็ไม่เห็นใครจะเก่งสักคนเลย noob เองตลอดเท่านั้นแหละครับเขาโมโหใหญ่เลยโอ้ยด่าผมไอ้ noob ไอ้ noob ไอ้ noob ผมก็ได้แต่หัวเราะแบบ <laughs> สะใจคนหัวเราะที่หลังดังกว่าแต่ว่านั่นนี่คือเรื่องเกรียนของทั้งฝั่ง Orc Mage และเกรียนสำหรับผมนะฮะก็จริงๆก็อยากขอโทษเขานะเพราะว่าไม่ไม่ได้มีเรื่องของน้ำใจนักกีฬาเลยจริงๆแพ้ชนะมันเรื่อง ทั่วไปอ่ะแต่ผมก็อดไม่ได้นะก็มันเล่นมาเกรียนใส่ผมก่อน <laughs> ผมก็เลยเกรียนใส่มัน โอเคนี่คือเรื่องเกรียนของผมทีนี้มีเรื่องอ่าแนะนำนะฮะเป็นคนที่เกรียนอ่าอันนี้เจอกับผมเองเลยเหตุการณ์เกิดเมื่อวานเหมือนกันนะครับเขามาพิมพ์ด่าผมนะในอ่าวิดีโอ cast เกมอันหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมเอาให้ดูนี่นี่มีหลักฐาน save ไว้หมดแล้วฮะ <laughs> อ่าเนี่ยครับก็ชื่อตามนี้เลยผมไม่เซ็นเซอร์เพราะว่ารายการเราคนผิดต้องได้รับโทษไม่ได้รับโทษก็จะอยู่อย่างนี้ฮะ <laughs> ก็เนี่ยคนแรกครับก็ ถ้าอ่านภาษาไทยน่าจะอ่านว่าสัพพวิทย์นะฮะชัยฮานนะฮะชัยฮันหรือชัยฮานเนี่ยแหละช่างมันละกันนะฮะไม่เขียนภาษาไทยนะฮะเขาก็มาโพสต์ว่าอย่างนี้ครับก็ตรงๆนะเนาะอ่านกันเองได้นะเนี่ยฮะ อ่าก็ประมาณนี้นะฮะอ่านกันเองนะฮะผมไม่อยากจะออกอากาศเดี๋ยวมันหยาบเกินไป <laughs> อ่าก็เขาก็มาโพสต์เสร็จปุ๊บนะตอนนั้นผมเล่นอะไรอยู่รู้ก็เลยไม่ได้มาตอบนะฮะก็เลยมาตอบเขาปุ๊บบอกเนี่ย ก็ทำคลิปขำๆอ่ะถ้าไม่อยากดูผมสังเกตผมจะพูดเพราะตลอดนะถ้าไม่อยากดูเข้ามาทำไมและอีกอย่างผมก็ไม่ใช่กระเทยเป็นอาจารย์มหาลัยมีปัญหาอะไรหรอแล้วก็ให้ Facebook เข้าไป นะครับเท่านั้นแหละครับเขาหายไปเลยนะผมก็บอกอย่างเงียบนะหรือไม่ก็มาอ้างว่าเป็นคนอื่นใช้ account แล้วมาด่าเหตุผลปัญญาอ่อนเพราะว่าผมเคยเจอเหตุการณ์นี้มาแล้วมีคนมาด่าผมอย่างนี้เลยคล้ายๆอย่างนี้แหละแล้วก็บอกว่าอุ๊ยขอโทษเอ่อน้องมาเล่นคนนั้นมาเล่นคนนี้มาเล่นขอโทษด้วยครับพี่อะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็หายกันไปครับเท่านั้นไม่พอครับผมก็คุยพูดดักไว้เรียบร้อยเขาก็มาตอบแค่นี้ครับหน้าตาขีดเฉยๆไม่มีปฏิสัมพันธ์อะไรเลยครับหลังจากนั้นผมก็ไปบอกเขาว่าสรุปว่าไงอะ ถ้าไม่มีข้อสรุปหรือหายไปเฉยๆอนุญาต report เพราะฉะนั้นอ่าถ้าใครดูคลิปของผมเนี่ยแล้วเขายังไม่มามีปฏิสัมพันธ์กับผมไม่มาขอโทษไม่อะไรก็แล้วแต่ก็จะ report ก็ report ไปนะครับคนนี้นะฮะชื่อสัพพวิทย์ชัยหานะฮะเดี๋ยวเอาทิ้งลิงก์มาให้ไม่ต้องห่วง <laughs> นะก็พอผ่านมาวันหนึ่งฮะวันนี้ตอนประมาณเที่ยงๆผมก็บอกเนี่ยสิบเอ็ดโมงผมก็บอกสวัสดีครับนายกระจอกเดี๋ยวมีที่มาของคำว่านายกระจอกนะฮะเดี๋ยวพาไปดูเมื่อไหร่จะมาตอบผมสักทีครับทางบ้านให้อภัยแล้วซึ่งผมก็ได้ save หลักฐานการ ที่เขาทำแบบนี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับวันนั้นไว้ในสกายเดย์เรียบร้อยเพราะนั้นหลักฐานไม่หายจนกว่ามันจะได้รับโทษไป <laughs> ผมก็บอกผมก็ขี้เกียจตามหาแล้วไม่นึกว่ากระจอกกระจอกถามว่ากระจอกมาจากไหน อ่าก็มาจากไอ้นี่แหละครับที่เขาบอกว่าถ้าไม่ใช่กระเทยตอบด้วยนะครับ ก็ ผมก็ได้ไปเข้าไปดูที่ YouTube ของเขานะฮะมีผู้ติดตามสามคนนะฮะก็ห่างกับผมพันเท่านะฮะ ก็เนี่ยครับผมก็ไปพิมพ์ถามเขาครับเนี่ยอย่างเงียบสิใจคอไม่ดีเลยอ่าอันนี้ก็ <laughs> นิดนึงใครๆก็รู้นะอันนี้ก็เป็นกระแส นิดนึงนะฮะพี่เปียกพี่เปียกไรเดอร์นะ <laughs> ขอพาดพิง อ่าก็ไหนเงียบสิใจคอไม่ดีเลยแล้วก็เอาลิงก์ที่มัน ด่าผมอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดใครเข้าไปดูในวิดีโอผมอาจจะไม่เห็นข้อความนั้นแล้วเพราะผมกด report นะครับก็ผมไม่เห็นแล้วแต่ไม่แน่ใจคนอื่นจะเห็นหรือเปล่านะครับ อ่าแล้วผมก็พูดอย่างนี้ฮะสรุปชัดเจนนะครับว่าใครกันแน่ที่เป็นกระเทยนะฮะแต่ผมบอกไว้เลยว่ากระเทยนะไม่ได้กระจอกเหมือนคุณหรอกใจกว้างกว่าคุณเยอะนะครับเพราะจริงๆผมไม่ชอบเขาพูดอย่างหนึ่งคือมันเหมือนกับเป็นการเหยียดเพศอ่ะเหมือนกับเขาแบบเอ้ย เหมือนกับคนป๊อตอ่ะ คนป๊อตต้องเป็นกระเทยหรอซึ่งมันไม่ใช่นะฮะเพราะผมสังเกตเพื่อนผมเป็นกระเทยหลายคนใจกล้ากว่าคนนี้เยอะมากนะฮะเยอะมากเพราะนั้นผมก็เลยดูว่าเอ้ยเขาออกแนวเหยียดเพศนิดๆนะแต่ก็ไม่ว่าอะไรนะเพราะว่าผมยังไม่รู้ว่าตัวตนจริงของเขาเป็นยังไง นะครับก็เนี่ยก็ผมก็เลยบอกว่าคุณน่ะไม่เหมาะที่จะเป็นกระเทยหรอกคุณน่ะเป็นคนกระจอกมากกว่าคือใจไม่กล้าเป็นกระเทยไม่ได้นะฮะไม่คือกระเทยไม่ได้เป็นคนป๊อตอ่ะเออสรุปอย่างนี้แล้วกัน <laughs> ใครก็สามารถเข้ามาดูได้นะที่ YouTube ของเขานะฮะ นี่อันนี้ก็จะเป็นโพสต์เหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้ครับผมก็บอกเขาไปว่าเนี่ยนะเมื่อไหร่จะมาตอบนู่นนั่นนี่ นะครับหลังจากนั้นผมก็ไปสืบต่อครับว่าเอ๊ะเขาอะไรยังไงบ้างนะฮะผมก็เข้าไปดูในใน YouTube ของเขาผมก็เห็นเขาไปโพสต์ ก็ค่อนข้างอิเล็กเคค่ะนะฮะเขาไป channel เอ่อไป live channel นู่นนั่นนี่แล้วก็มีวิดีโอของตัวเองด้วยนะแล้วผมก็เริ่มสงสารเขาตั้งทีเมื่อผมฟังคลิปของเขานะฮะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ท่านผู้ชมฟังนะฮะ ได้ยินเสียงไหมฮะ ผมไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชมได้ยินเสียงหรือเปล่า
สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนการเขียนรูปนะครับ
คือผมจะบอกได้เลยว่า
นักเตะ
ฟังจากเสียงเนี่ยเด็กน่าจะไม่อายุไม่น่าถึง
เช่น อยากเขียนรูปนักเตะจาก
สิบขวบด้วยซ้ำนะฮะมันก็เลยทำให้ผมเริ่ม
สมมติเป็น
เริ่มใจเย็นลง <laughs> เริ่มรู้สึกว่าเออมันเด็กอ่ะ
ซันติอาโซล่า ผมซื้อสองพันสิบแล้วผมไม่ชอบหน้าสองพัน
มันเด็กมากเด็กประมาณว่าผมเดินไปเตะหัวทีเดียวก็ตายห่าได้เลยอะไรเงี้ยนะคือมันเด็กมากจริงคือก็เลยเลิกเลิกแบบเลิกหายโมโหนะก็แล้วก็มาคิดรายการนี้ได้ว่าเฮ้ยเราน่าจะเอาความเกรียนเหล่านี้มาแฉไม่ได้มาแฉหรอกมาเล่าสู่กันฟังมากกว่าเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยคนที่เกรียนนะมันก็จะหายสาบสูญไปจากอ่าตรงนี้เองนะครับถ้าเขาไม่ไม่ได้รับโทษอะไรเขาก็จะหายไปเลยนะครับโอเคนี่ก็ อ่ะพอผมมาดูวิดีโอเขาผมก็เริ่มแบบ มันก็เด็กอะเนาะผมก็ไปดูที่ Google Plus ของเขาครับ นี่ก็เนี่ย Google Plus ของเขานะก็คือสามารถกดเข้ามาดูได้นะ ก็จะเห็นว่าคนเข้ามาดูโปรไฟล์คนนี้เยอะเหมือนกันเนาะแต่ว่ามีคนติดตามแค่คนเดียวเองนะฮะแล้วก็อันนี้คือล่าสุดนะฮะที่เขามาด่าผมนะฮะแล้วสังเกตไปดูคลิปที่เขาไปโพสต์คลิปอื่นนะเนี่ยสัตว์เพลงโอ้พูดพูดพูดหยาบนิดนึงนะ สัตว์เพลงควายอะไรเนี่ยอ่าอันนี้คือที่เขาโพสต์นะทำให้ผมเริ่มรู้แล้วว่า ไอเด็กคนเนี้ยมันเป็นนิสัยมันเป็นอย่างนี้แหละเออนะฮะแล้วก็นี้อีก อ่ามีมีอีกอันนึงนะครับ เนี่ยต้าเสียงไม่ได้ครึ่งสงกรานต์เลยแถมต้าขี้มาแสดงยังไงไม่รู้สึกต้าแสดงก็คืออันนี้ยังเฉยๆอยู่แต่พอมีคนมา คอมเมนต์นะฮะเห็นต่างนะฮะอะไรนะต้าไม่ได้ครึ่งนึงของเสียงคนกลางนู่นนั่นนู่นนี่นู่นนั่นนี่คือประมาณว่าเขามาแสดงความเห็นต่างนะครับแล้วเจอเจอเขาสวนเป็นไงฮะแล้วมึงเสือกหาพ่อมึงเหรอความคิดกูไอ้โง่อ่ะเป็นไง นี่คือ <laughs> แล้วก็มีคนมาด่าเขาเยอะแยะมากมายวางถุงกาวก่อนนู่นนั่นนี่คือผมก็จะเลยจะบอกว่าอ่าสรุปได้เลยว่าไอ้คนเนี้ยมันเป็นเด็กที่อายุไม่ถึงน่าจะไม่ถึงสิบขวบนะผมก็เลยไปสืบต่อไปเจอ Facebook นะครับเจอแล้วนะฮะนี่ Facebook สัพพวิทย์บอลชัยหานอ่านผิดขออภัยนะก็ Facebook เป็นอย่างเงี้ยครับ อ่านี่ ก็นี่คือรูปโปรไฟล์เขาสังเกตได้เลยว่าไม่น่าจะถึงสิบขวบนะฮะแล้วก็ถ้าไปดูโปรไฟล์ของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยู่โรงเรียนอนุบาลครับผมก็เลยงงว่ามันไม่น่าจะใช่อนุบาลน่าจะเด็กประถมแล้วนะ เออดูเด็กเนี่ยเขาบอกอยู่อนุบาลร้อยเอ็ดนะอยู่ในอนุบาลร้อยเอ็ดนะฮะก็เนี่ยครับก็คือเป็นเรื่องเกรียนๆที่ผมเจออ่ะมีคนมาด่าด้วยสงสัยว่าไปเกรียนใส่เขาไม่ก็เป็นเพื่อนกันนั่นแหละ <laughs> โอเคนะคือผมสงสารเขามากคือแบบ เป็นเด็กเข้าใจว่าเป็นเด็กอ่ะผมไม่อยากจะบอกว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอนพ่อแม่อาจจะสั่งสอนแต่เขาอาจจะอาจจะเป็นด้วยนิสัยของเขาเองนะฮะก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์ขำๆนี้ขึ้นนะฮะจนถึงตอนนี้นะผ่านมาเป็นวันกว่าๆเขาก็ยังไม่ตอบผมฮะ รู้สึกว่าเขาจะหายไปเข้าไปกลีบเมฆแล้วนะ <laughs> นี่ก็คือเรื่องราวเกรียนหมายเลขหนึ่งของผมนะฮะผมตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดีล่ะอ่าตอนที่หนึ่งนะตอนอนุบาลอะไรดีอะ ช่างมันแล้วกันเดี๋ยวผมไปคิดไปก่อนว่าจะชื่อตอนที่หนึ่งเนี่ยว่าจะชื่ออะไรนะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวีรกรรมการเกรียนของผมและก็ของที่ผมโดนนะฮะเพราะนั้นคลิปหน้าเนี่ยอาจจะมี ดารารับเชิญหรือใครก็แล้วแต่นะฮะมีประสบการณ์ที่ตัวเองเกรียนหรือเจอคนอื่นมีหลักฐานชัดเจนนะฮะเป็นนักสืบก็ได้นะฮะมีหลักฐานชัดเจนว่าไอ้นี่มันเกรียนจริงๆอย่างงู้นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้นะก็มาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะครับแล้วก็เรื่องของใครโดนจริงเนี่ยเดี๋ยวเรามาออกอากาศคุยกันอย่างนี้เลยเออ on Skype on อะไรกันคุยกันเลยนะฮะก็ผมก็เป็นพิธีกรคุณก็เล่าไปว่าเหตุการณ์เป็นงงเป็นไงนะฮะเอาหลักฐานมาให้ดูนะผมว่าน่าจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราจะมาดูอะไรตลกตลกเกรียนๆกันนะฮะคือคลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแฉอย่างเดียวนะคือคลิปที่อยากจะเห็นอะไรแบบตลกตลกนะครับก็คือบางอย่างคนเกรียนอะนะมันก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรมันก็พูดไปอย่างนั้น <laughs> โอเคนะฮะก็คลิปที่หนึ่งของผมก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าไปรังแกน้องเขานะฮะก็ผมพูดตามลำดับเหตุการณ์ไงตอนแรกอาจจะด่าเยอะแต่หลังๆนี่เริ่มรู้สึกสงสารนะก็ไม่ต้องไปด่าน้องเขาอะไรมากนะ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้นาย Shorty นะขอตัวไปก่อนนะเออลาไปก่อนโอ้ยพูดมากลิ้นพันขอตัวลาไปก่อนนะฮะคลิปหน้าก็ คงยังไม่ใช่รายการเนี้ยรายการนี้คงจะทำคลิปละครั้งสัปดาห์ละครั้งเดือนละครั้งอะไรเงี้ยเดี๋ยวดูก่อนนะไม่แน่ถ้าเกิดอ่าคลิปนี้มันเป็นไปได้สวยเนี่ยก็จะทำต่อไปเรื่อยๆนะครับหรือถ้ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่ผมอาจจะเอาช่วงเนี้ยไปผนวกอยู่ในรายการที่ผมกำลังทำอยู่นะถ้าเพื่อนๆจำได้คือผมกำลังจะทำรายการเกมนะฮะก็จะ on air ภายในสิ้นเดือนนี้ชัวร์นะฮะตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่นะครับหลายๆช่วงไม่ว่าจะเป็นช่วงที่ออกไปงานข้างนอกนะฮะไปสัมภาษณ์คนนู้นคนนี้มีมีอยู่ด้วยในคลิปเพราะนั้นก็อดใจรอกันนิดนึงนะฮะแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะฮะไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนติดตามเกิน สามพัน ไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับขอให้โชคดีครับแล้วเจอกันใหม่กับรายการ Grean Hunter นะครับจับล่าคนเกรียนนะฮะบ๊ายบายครับ